ก็สวัสดีนิสิต ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันในปฏิบัติการที่หกนะครับในเรื่องของสัมประสิทธิ์ การขยายตัวเชิงเส้น ของวัสดุต่างๆนะครับ ซึ่ง ในส่วนของการขยายตัวนั้นในรายวิชาที่เป็นเลคเชอร์นะครับเราก็จะพบนะครับว่า มันมีของการขยายตัวที่เป็นเชิงปริมาตรรวมอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าในปฏิบัติการของเรานั้น จะได้ทำการทดลองแค่ในส่วนของการขยายตัวที่ อยู่ในแนวตรงก็คือในลักษณะของเชิงเส้นนะครับเป็นหลักนะฮะ อาจารย์ที่ควบคุมดูแลปฏิบัติการนะครับก็จะมีผมนะครับอาจารย์อนุสรณ์แสงประจักษ์นะครับ มีท่านอาจารย์ปรีชาศรีประภาคาร แล้วก็ท่านอาจารย์สุภกรหานสูงเนินนะครับ ซึ่งในส่วนของผมนั้นก็จะมาคุยกับพวกเราได้ทราบในส่วนของหลักการ ในส่วนของการขยายตัวนะฮะว่าการขยายตัวเชิงเส้นนั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไรมีปัจจัยใดที่ทำให้วัสดุแต่ละตัวเกิดการขยายตัวที่แตกต่างกันออกไป นะครับ แล้วก็ในส่วนของ อาจารย์สุภกรก็จะมา พาพวกเรา ทำปฏิบัติการนะครับการประกอบอุปกรณ์ต่างๆการตั้งค่าต่างๆทำอย่างไรนะครับ แล้วก็ท่านอาจารย์ปรีชานะครับก็จะ มาบรีฟสรุปในส่วนของ ข้อพึงระวังนะฮะในขณะทำปฏิบัติการว่า ควรจะต้องระวังในจุดใดบ้างนะครับที่อาจจะทำให้เกิดอันตรายในระหว่างที่เราทำปฏิบัติการได้นะครับ ในส่วนของวัตถุประสงค์นะครับของปฏิบัติการนี้ก็คือหนึ่งนะครับเพื่อหาค่าสัมประสิทธิ์การขยายตัวเชิงเส้น นะครับเน้นนะฮะว่าเชิงเส้นนะครับของวัสดุต่างๆที่แตกต่างกันโดยจะมีวัสดุอยู่สามประเภทนะครับมาทำการทดลองนะฮะ ข้อที่สองก็เพื่ออธิบายการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของวัสดุภายใต้ความร้อนนะครับว่า ผลของความร้อนนั้นทำให้วัสดุนั้น เกิดการยืดหรือขยายตัวออกไปได้อย่างไรนะครับ และข้อสามเพื่อทำนายพฤติกรรมของวัสดุเมื่อเผชิญกับสภาพแวดล้อมในชีวิตประจำวันนะครับว่าแนวโน้มจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ขึ้นได้อย่างไรนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อให้การนำเอาวัสดุไปใช้นั้น สามารถป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะครับกับการขยายตัวของวัสดุเมื่ออุณหภูมิในแต่ละ ช่วง ของวันหรือฤดูกาลมันแตกต่างกันออกไปนะครับ วัสดุเกิดการขยายตัวได้อย่างไรนะครับอันนี้ก็ต้องไปวิเคราะห์ที่ในระดับ โครงสร้างหน่วยย่อยของวัสดุแต่ละประเภทนั่นก็คือ อะตอมนั่นเองนะครับในสภาวะปกตินะครับอุณหภูมิปกติเช่นประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเนี่ยนะฮะ อ่า คือว่าเป็นสภาพที่การแกว่งของ อะตอมที่อยู่ภายในโครงสร้างของวัสดุนั้นไม่ได้เกิดขึ้นรุนแรงมากนะครับแต่ทีนี้ ถ้าเผื่อมันได้รับความร้อนเพิ่มเข้าไป ผลของความร้อนตัวนี้นะครับจะทำให้คืออะตอมนะมีพลังงานจลน์ที่เพิ่มมากขึ้น แต่ละอะตอมที่มีพลังงานจลน์เพิ่มมากขึ้นจะทำให้ระดับการสั่นเนี่ยนะครับรุนแรงขึ้นเสมือนทำให้นะ ตำแหน่งนะครับของอะตอมนั้นนะครับอยู่ไม่นิ่งภาพที่ออกมาก็คือทำให้เกิดลักษณะของ การขยายตัวนะครับของตำแหน่งของอะตอม ที่ กว้างขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูในภาพนี้ก็จะเหมือนกับ แต่ละอะตอมอยู่ห่างกันมากขึ้นนะครับในสภาวะที่อุณหภูมิสูง นะครับเกิดขึ้นกับเนื้อวัสดุนะฮะ ส่วนในสภาพที่อุณหภูมิมันต่ำ ต่ำลงมากๆเช่นในฤดูหนาวนะฮะอุณหภูมิติดลบอย่างเงี้ยนะฮะ อันนั้นก็จะทำให้ พลังงานจลน์นะครับ ใน อะตอมมันลดลงนะครับการเคลื่อนตัวการสั่นก็จะลด น้อยลงครับทำให้เกิดลักษณะของการหดตัวของวัสดุนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพของวัสดุที่เกิดขึ้นเมื่ออุณหภูมิร้อนเย็นเกิดขึ้นแตกต่างกันออกไปนะครับ สมบัติการขยายตัวของวัสดุแต่ละประเภทในลักษณะดังกล่าวนะฮะการยืดการหดนะครับ ของตำแหน่งที่อยู่ของอะตอมภายในโมเลกุลของวัสดุเนี่ยเขาบอกว่าจะแตกต่างกัน ปัจจัยที่ทำให้เกิดการแตกต่างกันก็คือค่าสัมประสิทธิ์นะครับ การขยายตัวนะฮะ ซึ่งถ้าเป็นการขยายตัวในเชิงของแนวตรงแนวเส้นตรงเนี่ยนะครับก็จะเป็นค่าสัมประสิทธิ์การขยายตัวเชิงเส้นนะครับ วัสดุแต่ละประเภทจะมีค่านี้แตกต่างกันออกไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทราบนะครับว่าวัสดุประเภทใด สามารถขยายตัวได้มากได้น้อยเมื่ออุณหภูมิเกิดการเปลี่ยนแปลงเราก็จะเลือก ใช้วัสดุในชีวิตประจำวันได้ถูกต้องเช่นเวลาเราก่อสร้างโครงสร้าง ที่สำคัญสำคัญ ต่างๆไม่ว่าจะเป็นถนน นะครับผิวถนนคอนกรีตรางรถไฟหรือสะพานเนี่ยเราก็จะได้มีการ ออกแบบเผื่อกรณีของการยืดหรือหดตัวของวัสดุที่นำมาใช้เป็นโครงสร้างดังกล่าวเพื่อป้องกันปัญหาของการ บิดเบี้ยวนะครับผิดรูปและนำมาซึ่งการทำให้โครงสร้างเกิดการพังทลายขึ้นได้นะครับ อันนี้ก็เป็น ลักษณะการนำไปใช้นะ ค่าสัมประสิทธิ์การขยายตัวเชิงเส้นนะครับที่เราจะทำการทดลองเพื่อคำนวณหาในวันนี้นะครับก็สามารถเขียนแสดงได้ โดยสมการอันนี้นะครับ ค่าสัมประสิทธิ์การขยายตัวเชิงเส้นสัญลักษณ์ก็คืออัลฟา นะฮะ ตัวนี้นะครับโดยอัลฟาตัวนี้มีค่าเท่ากับเดลต้า L ก็คือความยาวของวัสดุที่เปลี่ยนไป หารด้วย แอล ศูนย์ ความยาวเดิมของวัสดุ คูณกับเดลต้า T นะครับก็คืออุณหภูมิที่เปลี่ยนไป นะครับของ วัสดุนะครับ ถ้าเราดูนะฮะสามารถแตก delta L ออกมาเป็น delta L เท่ากับ L ลบ แอล ศูนย์ หารด้วย L ศูนย์ คูณกับ ที สอง ลบ ที หนึ่ง เพราะฉะนั้น ที สอง ลบ ที หนึ่ง ก็คือ delta T นั่นแหละครับ ส่วน แอล ศูนย์ ก็คือความยาวเดิมนะครับก่อนทำการทดลอง นะเพราะฉะนั้นในการทดลองก่อนทำการ ทดลองในแต่ละกรณีของวัสดุเนี่ยเราก็ต้องวัดความยาว แอล ศูนย์ เอาไว้ก่อนนะครับนอกจากวัด แอล ศูนย์ แล้วเนี่ยนะครับ ก็ต้องวัด ที หนึ่ง อุณหภูมิเริ่มต้นก่อนที่จะทำการทดลองด้วยว่าสภาพของวัสดุ เดิมมันมีอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ซึ่งปกติอุณหภูมิเริ่มต้นก็จะเท่ากันกับอุณหภูมิห้องนั่นเอง นะครับ สำหรับค่า ที หนึ่ง เนี่ยเวลาเราเข้าทำปฏิบัติการนะฮะเราจะสามารถบันทึกค่า ที หนึ่ง โดยอ่านจาก เทอร์โมมิเตอร์นะฮะที่ติดอยู่ ที่ต้นเสาข้างห้องทดลองฝั่งขวา นะครับ ของพวกเรานะฮะเวลาหันหน้าเข้า ด้านหน้าของห้องนะครับจะอยู่ทางฝั่งขวามือนะฮะอันนั้นก็ไปอ่านค่าในแต่ละ ครั้งที่เราจะทำการทดลองในแต่ละเส้นของ วัสดุนะฮะเพื่อบันทึกค่าที่หนึ่งนะ หน่วยของค่าสัมประสิทธิ์การขยายตัวเชิงเส้นนะครับจะมีหน่วยเป็นต่อองศาเซลเซียสนะครับ เพราะว่า L ข้างบนกับ L ข้างล่างนี่หน่วยตัดกันไปเพราะฉะนั้นจะเหลือเฉพาะ สเกลของอุณหภูมิที่อยู่ด้านล่างเพราะฉะนั้นหน่วยก็เลยเป็นต่อองศาเซลเซียสนะครับ ลักษณะการนำไปใช้ประโยชน์นะครับเช่นเราต้องการทราบว่า เวลาเราไปติดตั้ง โครงสร้างของวัสดุในหน้างานต่างๆเนี่ยถ้าเดิมนะครับมันมีความยาวเป็น แอล ศูนย์ นะครับแล้วเราคาดว่าเวลาใช้งานเนี่ยอุณหภูมิมันจะเปลี่ยนไปจากสภาวะอุณหภูมิปกติเท่านี้องศาพูดง่ายๆคือทราบ delta T เราเอาค่าสัมประสิทธิ์การขยายตัวของวัสดุนั้นที่เราทราบไปคูณกับความยาวเดิม คูณกับอุณหภูมิที่เราคาดว่ามันจะเปลี่ยนไปจาก อุณหภูมิปกติซึ่ง โดยส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศานะสำหรับอุณหภูมิปกติที่เราใช้กัน นะ พูดง่ายคือ ที หนึ่งนั่นแหละนะครับในสภาวะหน้างานจริงนะครับ ส่วนที่สองในสภาวะหน้างานจริงนะครับก็อาจจะเป็นอุณหภูมิในช่วงหน้าร้อนนะครับ ขึ้นพีคๆก็อาจจะไปถึง สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เอาอุณหภูมิที่เราคิดว่ามันจะขึ้นไปได้พีคสุดนะครับลบกับอุณหภูมิ ปกตินะก็จะเป็น delta T ตรงนี้นะครับเมื่อคูณกันแล้วเราก็จะได้ค่าความยาวที่เราคาดว่ามันน่าจะยืดออกหรือขยายออกในช่วงของ อุณหภูมิที่มัน ร้อนขึ้นจัดๆนั่นเองนะครับ อันนี้คือ ลักษณะของ การหาระยะยืดเพราะฉะนั้นถ้าเราทราบระยะยืดเราก็จะได้เผื่อได้ถูกต้องนะครับว่า อย่างเช่นกรณีคอนกรีตเนี่ยเราเทถนนเนี่ยเราต้องเว้นช่องระหว่างแผ่นเท่าไหร่นะครับ ขนาดของช่องที่จะเว้นก็คือเทอมของ delta L ที่เราคำนวณ จากสมการ ชุดนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะฮะว่าอย่างกรณีของการเทคอนกรีตทำถนนจะไม่ทำเป็นแผ่นยาวไปเลยนะฮะเขาจะมีการเว้นเป็นระยะประมาณ delta L เพื่อป้องกันการแคร็กในหน้าร้อนที่จะทำให้เกิดการแตกของแผ่นคอนกรีตนั่นเองนะครับ ในตารางที่เราเห็นตรงนี้นะครับอันนี้อาจารย์ก็เอามาจากใบงานของพวกเรานั่นแหละนะครับเป็นคู่มือแลบนะในตารางที่ ห้าจุดหนึ่ง จะแสดงค่าสัมประสิทธิ์การขยายตัวเชิงเส้นของวัสดุที่อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับวัสดุแต่ละประเภท มีค่าสัมประสิทธิ์การขยายตัวอย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะมีตะกั่วอลูมิเนียมทองเหลืองทองแดงจนไปถึงเพชรนะฮะ ในการทดลองของเราเราจะใช้วัสดุอยู่สามประเภทก็คืออลูมิเนียมทองเหลืองและก็ทองแดงนะครับซึ่งค่ามาตรฐานของมันก็คือถ้าอลูมิเนียมก็เป็น ยี่สิบสามคูณสิบ ยกกำลังลบหก ต่อองศาเซลเซียส ถ้าทองแดงก็ สิบเจ็ด คูณสิบ ยกกำลังลบหกต่อองศาเซลเซียสเพราะฉะนั้นเวลาเราทำการทดลองคำนวณออกมาแล้วได้ค่าสัมประสิทธิ์การขยายตัว ออกมาเราก็ต้องเอามาเทียบกับค่ามาตรฐานตรงนี้นะครับว่าของเรานั้นมันคลาดเคลื่อนไปจาก ค่า ในตารางที่เป็นค่ามาตรฐานตรงนี้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ทีนี้ในส่วนของอุปกรณ์การทดลองนะครับ อุปกรณ์การทดลองนะฮะหลักๆก็จะมีในส่วนของ หนึ่งละนะฮะแท่งโลหะสาม ชนิดที่ทำมาจาก ทองเหลืองทองแดงแล้วก็อลูมิเนียม นะครับมีสายยาง มีถุงมือ นะครับมีเทอร์โมมิเตอร์แบบประหลอดนะครับ มีผ้าซับน้ำนะครับมี dial gauge นะครับ มี hot plate นะครับสำหรับเป็นตัวจ่ายความร้อนให้กับ น้ำที่อยู่ในขวด ชมพู่นะครับ แล้วก็มีจุกพลาสติกอุดนะครับแล้วก็มีหลอดแก้ว แต่ละตัวทำ หน้าที่อย่างไรบ้างนะครับอย่างเช่นกรณีของ hot plate ก็จ่ายความร้อนให้กับ ขวดรูปชมพู่นะฮะ เพื่อ ต้มน้ำให้เดือดนะครับพอน้ำเดือดก็ได้ไอร้อนออกมาตรงนี้นะครับหลอดแก้วที่เสียบไว้เนี่ยจะมีอยู่สองแท่งใช้กลุ่มละแท่งเพราะฉะนั้นหนึ่งเซตของ hot plate กับขวดรูปชมพู่เนี่ยจะใช้ได้สองกลุ่มนะครับ สายยางตัวนี้จะเอามาเสียบเข้ากับหลอดแก้วนะครับหลังจากนั้นปลายด้านหนึ่งก็เอามาเสียบเข้า ตรงจุกตรงนี้นะครับที่อยู่ฝั่งของ dial gauge นะครับ ส่วนเทอร์โมมิเตอร์ตัวนี้ก็ เอามาเสียบเข้าตรงนี้นะครับเวลาใส่เข้าไปก็ทำด้วยความระมัดระวังนะครับ แท่งโลหะนะที่เราจะทำการหาค่าสัมประสิทธิ์การขยายตัวก็ใส่เข้าไปใน กระบอกอันนี้นะครับเดี๋ยวตรงนี้อาจารย์สุภกรจะสาธิตให้ดูนะครับว่า ทำอย่างไรนะครับในเบื้องต้นก็น่าจะทำในส่วนของการ บันทึกค่าความยาวของวัสดุเริ่มต้นหรือ ค่า แอล ศูนย์ นะครับไว้ก่อนนะครับว่า เดิมมัน ยาวเท่าไหร่แล้วค่อยเสียบเข้าไปในกระบอกอันนี้นะครับ อ่ะอันนี้ก็คือ วัสดุที่เราจะใช้นะครับถุงมือมีความสำคัญนะครับเพราะว่าในการทดลองค่อนข้างร้อนนะครับเวลาหยิบจับอุปกรณ์พวกนี้หลังจากทดลองเสร็จนี่ต้องทำด้วยการ ใส่ถุงมือนะครับ ผ้าตัวนี้เอามาไว้ซับน้ำนะครับที่จะหยดไหลออกมาตรงตำแหน่งนี้นะครับ อ่า step ของการทดลองนะครับในเบื้องต้นต้องวัดความยาวเริ่มต้นของวัสดุที่เราจะทำการทดลองโดยใช้ไม้เมตรไม้บรรทัดนะครับ สมมุติว่าสีเหลืองนี้คือแท่งโลหะที่เราจะทำการทดลองแล้วก็วัดหาความยาว แอล ศูนย์ ไว้ก่อนว่าเดิม ก่อนเพิ่มความร้อนเข้าไปนั้นมันมีความยาวเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาแท่งโลหะที่วัดเสร็จแล้วนะครับมา ใส่เข้าไปในกระบอกอันนี้ เน้นนะครับว่าอย่าลืมบันทึกไว้ด้วยนะนะครับ วัดแล้วเนี่ยได้ความยาวเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับมันจะมีตารางบันทึกผลให้อยู่เดี๋ยวเราจะคุยกันช่วงท้ายนะฮะ การใส่ แท่งโลหะเข้าไปในกระบอก หรือในท่อความร้อนนะครับก็ให้ปลายโผล่ทั้งสองด้านตามภาพนะครับซึ่งปลายที่โผล่ขึ้นมาเนี่ย จะให้สัมผัสกันกับ สลักเกลียวนะฮะ โดยสลักเกลียวด้านนี้นะครับฝั่งลูกศรสีแดงเนี่ยให้หมุนดันเข้ามาชนกับอันนี้นะครับการหมุนนี่ให้สัมผัสกันพอดีนะฮะอย่าให้เว้นที่ว่างนะครับพอหมุนมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะดันนะฮะปลายอีกด้านหนึ่งของแท่งโลหะมาชนกับ สลักของไอ้ตัวไดออเกตนะครับ สังเกตดูว่ามันสัมผัสกันดีหรือยังโดยดูที่เข็มถ้าเราหมุนแล้วเข็มมันกระดิกตามแสดงว่าโอเคปลายทั้งด้านนี้และด้านนี้สัมผัสกันดีแล้ว นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรา ก็ ทำการ ติดตั้งสายยางนะครับชุด ขวดลูกชมพู่นะครับตามภาพเลยอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่า สายยางเข้าตรง หลอดแก้วนะครับหนึ่งหลอดต่อหนึ่งกลุ่มอีกด้านหนึ่งของสายยางก็ต่อเข้าตรงจุก ของท่อความร้อนฝั่งไดออนเกตนะฮะ ปริมาณน้ำที่ใส่ในขวดลูกชมพู่เนี่ยใช้สักประมาณหกร้อยมิลลิลิตรก็พอนะฮะในคู่มือแลบอาจจะเขียนไว้แปดร้อยนะฮะใส่เยอะมันก็จะเดือด ช้านะฮะ ใส่น้อยเกินไปก็น้ำระเหยหมดก่อนนะฮะไม่เสร็จถึงเส้นที่สามก็ น้ำเกลี้ยงแล้วอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็ ใช้สักประมาณหกร้อยมิลลิลิตรพอดีนะครับจะทำให้การเดือดนั้นเกิดขึ้นได้เร็วแล้วก็ล่นระยะเวลาที่จะ รอนะครับหรือล่นระยะเวลาในการทำการทดลองให้สั้นลงได้นะครับ ผ้าตัวนี้นะครับต้องเอามารอ ซับน้ำที่จะหยดลงมาตรงนี้เนื่องจากเวลาน้ำเดือดแล้วไอน้ำจะมากับท่อสายยางแล้วไหลเข้าท่อความร้อนแล้วเกิดการแลกเปลี่ยนความร้อนจากไอให้กับ ตัวท่อแล้วก็แท่งโลหะนะครับผลก็คือไอน้ำจะเกิดการควบแน่นเป็นหยดน้ำแล้วไหลออกมา ปลายด้านหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องมีผ้าไว้รองซับน้ำตรงนี้นะครับ อ่าโอเคอันนี้อาจารย์ก็อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าหนึ่งเซตของ ขวดลูกชมพู่ใช้ได้สองกลุ่มนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการติดตั้งเทอร์โมมิเตอร์นะครับเข้าตรงตำแหน่งนี้นะครับ ทำด้วยความระมัดระวังนะฮะ เวลาติดตั้งเทอร์โมมิเตอร์เนี่ย การอ่านค่านี้ให้ สังเกตด้วยนะว่าสเกลของเทอร์โมมิเตอร์นั้นอยู่ในหน่วยของอุณหภูมินะครับอะไรนะครับบางบางแท่งของเทอร์โมมิเตอร์อาจจะไม่ใช่องศาเซลเซียสนะอันนี้ก็ให้ดูสเกลมันด้วยนะครับ ปรับแต่งสลักเกลียวนะครับสลักเกลียวนั้นเข็มต้องชี้ที่ตำแหน่งศูนย์พอดีเพื่อให้เกิดการง่ายต่อการอ่าน ค่าจำนวนช่องนะครับว่าเมื่อ แท่งโลหะมันร้อนขึ้นมันดันเข็มให้เบนไปนี่มันเบนไปกี่ช่องแล้วเราจะนับเอาจำนวนช่อง นะครับ ที่ได้ไป คูณกับตัวคูณของ dial gauge เพื่อแปลงเป็นความยาวของวัสดุที่มันยืดออกนะครับ ครับในส่วนของการ อ่านค่านะครับจากการทดลองนะครับ เมื่อเราต้มน้ำ จนเดือดนะครับ ไอร้อนจะถูกส่งผ่าน นะครับไปตามสายยางเข้ามาที่กระบอกนะครับ ความร้อนในกระบอกก็จะเพิ่มขึ้นนะครับโดยสังเกต จากเทอร์โมมิเตอร์นะครับปรอทสีแดงนะครับจะเกิดการขยับตัววิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับวิ่งไปเรื่อยๆ จนมาถึงประมาณ เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ องศาโดยประมาณนะครับ ปรอทก็จะเริ่มนิ่งนะครับ แล้วเราก็สังเกตดู dial gauge ด้วยนะครับตรงตำแหน่งของเข็ม dial gauge นั้นนะครับที่จากเดิมมันขยับเนี่ยมันเริ่มนิ่ง ด้วยแล้วหรือยังนะครับถ้าทั้ง dial gauge แล้วก็ ปรอทนะครับ นิ่งเหมือนกันแล้วนะครับทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ เราก็ ค่อยอ่านค่าอุณหภูมิตรงนี้นะครับอุณหภูมิที่อ่านได้ที่ปรอทณเวลานั้นก็จะเป็นค่าอุณหภูมิ ที สอง ที่เราจะบันทึกไว้ในตารางเพื่อเอาไปหา delta T นะครับ ส่วน นะฮะระยะยืด delta L นะที่เราจะบันทึกในตารางด้วยนั้นก็จะอ่านจากตัว dial gauge นะครับโดยนับจำนวนช่องของ dial gauge ที่เบนไปจากขีดศูนย์ว่ามันเบนไปกี่ช่อง เอาจำนวนช่องที่เบนไปนะครับ คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตรนะครับเนื่องจากหนึ่งช่องของ dial gauge ก็คือระยะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ เราก็จะได้ ระยะยืด delta L นะครับเพื่อเอาไปใช้คำนวณหาค่า สัมประสิทธิ์การขยายตัวเชิงเส้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้ทำการปิดตัว hot plate นะครับ ทิ้งให้เย็นตัวลงสักหน่อยหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็ ถอดปลอดออกนะครับ ถอดสายยางออกนะครับแล้วก็ ค่อยๆยกนะฮะกระบอก ตัวนี้นะครับออกนะครับแล้วก็ เอาไปเทน้ำร้อนออกที่ซิงค์ ที่ติดอยู่กับโต๊ะทดลอง นะครับเวลาหยิบตรงนี้ก็ให้ใส่ถุงมือนะครับเพราะว่ามันร้อนเวลายกออกก็ระวังอย่าให้หกโดนตัวเองโดนเพื่อนที่อยู่ข้างๆนะครับก็ให้ทำด้วยความ ระมัดระวังด้วยนะครับตรงจุดนี้ เสร็จแล้วนะครับก็ให้ทำการทดลองเส้นต่อไปโดยทำ step คล้ายๆกันกับ ไม่ใช่คล้ายฮะ step เดียวกันเลยกับเส้นแรกนะครับก็คือวัดความยาวเริ่มต้น นะครับ แอล ศูนย์ อ่านอุณหภูมิ ที่หนึ่งนะโดยสังเกตจากอุณหภูมิที่ เทอร์โมเตอร์นะติดอยู่ที่เสา ข้างห้องทดลองนั่นแหละนะครับหลังจากนั้นก็ประกอบนะครับทำ step เดิมนะครับ จนครบทั้งสามเส้นนะครับ อ่า นั้นพอครบทั้งสามเส้นแล้วเนี่ยเราจะได้ข้อมูลที่ปรากฏในตารางที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นตารางที่หนึ่งที่เรา ต้องบันทึกผลเป็นตารางบันทึกผลนะครับเพื่อหาระยะยืด delta L แล้วก็อุณหภูมิที่เปลี่ยนไปก็คือ delta T นะครับซึ่งเราทำการบันทึก จากการทดลองของเราเช่นถ้าเราทำทองเหลืองก่อนนะเราก็วัดความยาวเริ่มต้น แอล ศูนย์ นะครับก่อน ให้ความร้อน แอล ศูนย์ อยู่ที่เท่าไหร่กี่เมตรนะฮะเราใช้ ไม้เมตรวัดสเกลก็ นะอาจจะเป็นเซนติเมตรนะที่ได้เราก็ต้องแปลงให้เป็นเมตร ก่อนที่จะบันทึกลงตรงนี้นะครับเพราะเขาระบุให้ระบุหน่วยเป็นเมตรนะฮะ อ่านค่าที่หนึ่งนะฮะอุณหภูมิเริ่มต้นนะครับก่อนทำการทดลองอันนี้ก็อ่านจากปรอทติดหัวเสาข้างห้องทดลองนะครับได้เท่าไหร่ก็บันทึกไปที่สองนะครับอุณหภูมิปรอทที่ติดอยู่กับ แท่งกระบอกแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับอ่านจาก ขณะที่เราทำการทดลองแล้วอุณหภูมิของปรอทมันนิ่งอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปก่อนหน้านี้นะนิ่งแล้วประมาณห้านาทีให้บันทึก หรืออ่านค่าที่สอง ลงตรงนี้นะครับ ส่วน delta T ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นผลต่างระหว่างอุณหภูมิที่สอง กับที่หนึ่งนะครับเอามาลบกันก็จะเป็นค่า delta T delta L นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับ แอล ศูนย์ นะ ตรงนี้ delta L เนี่ยเราอ่านจาก dial gauge เลยโดยตรงนะครับ นับจำนวนช่องของ dial gauge ที่เบนไปจากขีดศูนย์นะครับ เอาจำนวนช่องที่เบนคูณกับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อย่างที่อาจารย์บอกไปก่อนหน้านี้นะครับ มันจะได้ค่าออกมาเป็นความยาวในหน่วยมิลลิเมตร เราก็แปลงให้เป็นเมตรนะครับ ค่อยเขียนลงตรงนี้นะครับ อย่าเอา delta L นะครับที่อ่านได้จาก dial gauge อย่าเอานะฮะมาบวกกับ แอล ศูนย์ แล้วเขียนลงตรงนี้นะครับ ไม่ใช่นะฮะให้เอาจำนวนช่องของ dial gauge คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะได้เท่าไหร่มันจะออกมาเป็นมิลลิเมตร ให้แปลงลงเป็นเมตรนะครับ แล้วเขียนลงตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คือ delta L ส่วนใหญ่ที่เห็นผิดก็คือนี่แหละนะครับ เอาจำนวนช่องนะครับที่อ่านได้จาก dial gauge เนี่ยมาบวกกับ แอล ศูนย์ แล้วเขียนลงตรงนี้นะครับ ซึ่งมันผิดนะครับ อันนี้ให้ระวังนะอาจารย์ย้ำค่อนข้างย้ำเป็นพิเศษนะครับว่าเอาที่อ่านได้โดยตรงเลยระบุลงตรงนี้ครับอ้าวเส้นอื่นก็ทำลักษณะเดียวกัน หลังจากนั้นก็คำนวณหาค่าสัมประสิทธิ์การขยายตัวของวัสดุแต่ละตัว โดยการเอาค่า delta L นะครับช่องนี้หารด้วย แอล ศูนย์ ตรงนี้เพราะฉะนั้น แอล ศูนย์ จะได้มาใช้ตอนนี้แหละนะครับ แล้วก็หารด้วย delta T นะครับพูดง่ายๆคือ alpha เท่ากับ delta L หารด้วย แอล ศูนย์ คูณกับ delta T นั่นแหละตามสูตรที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ เราก็จะได้ค่าสัมประสิทธิ์การขยายตัวเชิงเส้นออกมาในหน่วยของต่อองศาเซลเซียสนะครับ ก็จะพบว่าแต่ละเส้นนั้นมันมีค่าอัลฟาไม่เท่ากันนะครับ ทีนี้จะรู้ว่าเราคำนวณได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ สังเกตอย่างไร เช็คได้อย่างไร ก็ต้องเอาไปเทียบกับค่ามาตรฐานนะครับ ก่อนหน้านี้อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับ ว่าค่ามาตรฐานที่เขาทำการทดลองกันไว้ที่อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศานั้นทองเหลืองเป็นเท่าไหร่ ทองแดงเป็นเท่าไหร่ อลูมิเนียมเป็นเท่าไหร่นะครับ เราก็ไปอ่านดูในตารางแล้วบันทึกไว้นะครับ ว่าอันนี้คือมาตรฐานของทองเหลืองนะ เท่านี้ ทองแดงเท่านี้ อลูมิเนียมเท่านี้ ส่วนค่าจากการทดลองก็ค่าที่เราคำนวณได้จากอาการอาศัยข้อมูลในตารางที่หนึ่งนะครับก็เอามาลงทองเหลืองได้เท่าไหร่ ทองแดงเท่าไหร่ แล้วก็เอามาลบกันนะครับ ระหว่างค่าทดลองกับค่าทฤษฎีแล้วหารด้วย ค่าทฤษฎีนะครับแล้วคูณร้อย นะครับ ทั้งหมดนี้ทำอยู่ในเครื่องหมาย absolute นะครับเพราะฉะนั้นค่าที่ได้นั้นจะเป็นบวกเท่านั้นนะครับ ก็จะกลายเป็นค่า ความคลาดเคลื่อน นะครับ จากการทดลองของเราที่จะเขียนลงช่อง ตรงนี้นะครับ ก็กลุ่มไหนได้ตัวเลขน้อยก็แสดงว่าคำนวณได้แม่นยำทดลองได้ค่อนข้างแม่นยำนะฮะกลุ่มไหนทำมาแล้ว สามสิบ สี่สิบ นะครับโอ้อันนั้นก็ถือว่าคลาดเคลื่อน เยอะมากนะครับอาจจะไปด้วยปัจจัยอะไรต่างๆนะครับในขณะที่เราทำการทดลองนะครับ กลุ่มไหนได้ต่ำกว่าสิบถือว่าเยี่ยมนะครับ นี่ก็ ในส่วนของ ความคลาดเคลื่อนนะฮะ คำนวณอย่างไรนะครับ ข้อพึงระวังนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวอาจารย์ปรีชานะฮะท่านจะมาให้ข้อมูลนะครับว่าในการทำการทดลองนั้นต้องระวังจุดไหนบ้างนะครับ เพราะฉะนั้น step ของอาจารย์ก็จะ เกริ่นนำไว้เพียงเท่านี้ก่อนในแง่ของการทำการทดลองทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการทดลองนะครับการบันทึกผลนะฮะต่อไปก็จะเป็นในส่วนของท่านอาจารย์ สุภกรนะครับจะได้พาทำการติดตั้งนะครับอุปกรณ์การทดลองว่าติดตั้งยังไงทำยังไงซึ่งก็จะมีรายละเอียดให้พวกเราได้เห็นได้ชัดเจนขึ้นนะครับว่าการทดลองตัวนี้นะครับต้อง ทำอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของอาจารย์ก็ขอเกริ่นนำไว้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ